สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลให้โชคนะครับมื้อนี้ทางช่องเฮาสิพา FC มาตามแนวทางตัวเลข ของท่านพระอาจารย์สายเขมรนะครับเลขซ่องประมูล50,000มาฮอดแล้วพี่น้อง ครับบานแนวทางตัวเลขซ่องประมูล50,000ประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคมสิเดินทางไปทิศทางใดนะครับ พี่น้องเฮารอคอยกันหลายนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตารางชุดซ่อง50,000ของท่านพระอาจารย์สายเขมรนะครับ ว่าสิเดินทางไปทิศทางใดนะครับ FC เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับบ่ว่าสิเป็น FC เก่า FC ใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจที่สำคัญ อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องเฮากับวิไลให้โชค หาคลิปเด็ดๆดังๆ ฝากพี่ตอนน้องนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาขอกราบเรียนเชิญ FC ทุกท่านไปกราบนมัสการหลวงปู่นำกันกราบเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการครับ
ค่ะ
กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการเด้อ
เออเอาสาธุเจริญเด้อ
อืม
ว่าสิย้ำเลขชุดนี้ลงไป
เอา
เน้นเลขเงินทางสิว่าจั่งซั้น ว่าสิเปิดนำหมู่แล้วบ่ได้เปิดดอกเอาสาธุเอาว่าจั่งใด
ครับ เอ้า
เพิ่มมิกนะคะเพิ่มมิกนะ
คือเว้าค่อยแท้
มี
ว่าอยู่บ่ได้ยิน
มิกจังหน่อย
เมื่อยบ่ครับ
เสียง
ฮะ
เมื่อยบ่
ว่ามันเป็นนำเสียงฝน
บ่
<laughs> ฝนมันตกใส่สังกะสีแรงมันเลยเว้าค่อย เพราะมันบ่ได้ติดเสียงเอโค
อืม
มันจั่งเอโคใส่ ว่าจั่งใดเรา มันสิ
มาตามเลขซอง50,000ในตารางค่ะ
วันที่14
ครับ
14ก็ปล่อยไปแล้ว14มีเลขดับ มีเบิ่งเลขดับนำ ผู้ที่ซื้อก็ซื้อ ผู้ที่เอาไปซื้อก็เอาไปซื้อ เลขดับ ผู้สายเขมรผู้สายเขมรดับเลขดัง
ดับเลขดัง
<laughs> ดับเลขดังจักสิดับอยู่บ่อยู่หรือจักสิดับ ผู้สายเขมรเองก็บ่รู้จัก ดับไว้ สถิติตามที่เฮ็ดมา ก็คือว่าคันว่าดับก็คือดับคันบ่ดับก็โผล่เท่านั้นแหละ แถวยาวๆ4 5 8 9ไม่มาด้วยกัน1 2 6 7 ไม่มาด้วยกัน
6 7 ไม่มาด้วยกัน
1 2 3ไม่มาด้วยกัน
มันนึ่งข้าวบ่ทันบ่ครับ นึ่งข้าวบ่ทันจ้ะ
2 3 4ไม่มาด้วยกัน
บ่หนึ่งแล้วข้านเลย ว่าข้าน
8 9 0 9 2 5ไม่มาด้วยกัน8
หนึ่งเรื่องนึง
1 4 1 0 1 2 5 6 แล้วก็2
กินนี่แล้ว
3 7 8ไม่มา
โอ้คงมา
9 0 1ไม่มาด้วยกันมาอย่างละ1ตัว
ครับ
แต่ว่าบ่มานำกันปูยังครั้งหนึ่งอยู่ตัวหนึ่งอยู่78เพราะว่าปูคัดลงไปใส่ชุดเต็ม13ชุด ในช่องตารางสี่เหลี่ยม งวดนี้ว่ามันวงกลมตัวไหนออกตัวนั้นจักสิออกหรือจักสิดังบ่รู้จัก
อืม
แต่ว่าโค้งสุดท้ายเราก็ต้องค่อยพิจารณาใหม่ นี่คือ นี่ละผู้ใดก็ติดตามเลขตาราง เอาไปใส่ดุลพินิจพิจารณาญาณเบิ่งซะก่อน
อาจสิมีเสียงฝนเด้อครับมื้อนี้ ฝนตก
ฝนตก มาด้วยฝนมาด้วยความอยู่เย็น ความชุ่มชื้น ความเย็น
มาด้วยแรงเย็น
เล ขวิ่งคือยังบ่ว่าไปบนไปล่างก็เลยวิ่งให้บนให้ล่าง เลขในช่องตารางสี่เหลี่ยม2 6 7แถวบนน่าจะไม่มาด้วยกัน
ครับ
คือตามปูที่เรื่องเคยคลิปไปทุกคลิปเป็นบ่
ครับ
ท่านแถวบนปูจับไว้จังซี่น่าสิบ่มานำกัน นะ หรือผู้ว่ามักสิมาก็เอาไปซื้อก็บ่เป็นหยัง26 27ก็เอาไปซื้อก็บ่เป็นหยังนะ ข้างล่าง089น่าจะไม่มาด้วยกันแต่ปูของใจอยู่ตัวหนึ่งคือ08ปูก็เรียกกันไว้
ครับ
ปูกันไว้08อยู่ เลขวิ่งบนล่าง วิ่ง6กับ0น่าจะเป็นบนหรือเป็นล่าง แถวทางใต้วิ่ง7กับ8น่าจะเป็นบนหรือเป็นล่าง แต่ว่าให้สังเกตเบื้องปูวงกลมบัดนี้ จักสิออกตัวนี้คือสิออกตัวใหม่ ในช่องตารางสี่เหลี่ยมวงกลมไป68แม่นบ่
ครับ
เลขวิ่งวงกลมไปที่68คือกันนั่นบ่68ก็วงกลมไปแม่นบ่น่ะ68วงกลมไปแล้ว เนี่ยเห็นบ่06อยู่ในตาราง0บ่ได้วง แต่ก็มีเปอร์เซ็นต์มาได้ ปูก็เลยคัดออกจากช่องในตารางสี่เหลี่ยม ปูคัดมาไว้อยู่ เหลืออยู่13ชุด
ครับ
13ชุดนี้ ในความมั่นใจก็คือว่าถือบนถือล่างคือเก่าเฮาแม่นบ่
เทิงบนเทิงล่างคือเก่า
เทิงบนเทิงล่างคือเก่า
ครับ อัน00นี่สิบ่มาล่างบ่อันซุมศูนย์ติดหน้านี่
บ่ฮู้จักคือกัน ศูนย์นี่บ่ฮู้จักว่าสิไปบนหรือไปล่างแต่มันเด่นไว้แล้ว เด่น0มี07เอ้ย06ก็เด่นไว้แล้ว06 07ก็เด่นไว้แล้ว07 08ก็เด่นไว้แล้ว02ก็เด่นไว้แล้ว02นี่ย่านมันไปเหมือนคืองวดที่92ที่เขาบ่วงกลมไว้แม่นบ่
ครับ 02 ครับ
ก็เลยจับรัดไว้ให้02เด้
อ๋อ
ถ้าติด3มีแค่63เป็นตัวรอง5 7 7กับ5มาด้วยกัน1ตัวก็เลยลงกันตายไปเพราะว่าลงคลิปไปแล้วค่ามันออกตัวนี้
ครับ
ว่าแต่มา1ตัวก็บ่แน่นอน46 47ก็ลงคลิปต่องวดไปภายใน3ชุดนี้ลงคลิปต่องวดไปแล้ว96 97 78นะ78ก็วงกลมไปแล้วตามที่จริงว่าบ่มานำกันย่านมันเป็นเลขพี่น้อง68
อืม
ให้สังเกตเบิ่งว่า เลขในช่องตารางสี่เหลี่ยมมันไปตรงกับเลขเงินห้าง
ครับ
มันตรงกับเลขเงินห้าง เด้
แม่นครับ
มันตรงกับเลขเงินห้าง ตัวที่วงกลมไว้คือตัวชอบส่วนตัว ตัวที่ชอบส่วนตัวฟังเอาได้ คือบ่มักที่ตัววงกลมแต่ว่าตัวบ่วงกลมเราสามารถซื้อได้คือกัน FC แม่นบอกเราก็ซื้อได้คือกัน
ครับ คันตามวิเคราะห์เอื้อนห้างเนาะครับเมื่อวานนี้เนาะ อันตัวนี้มันสิเป็น ตัวนี้นี่เก้ามันก็เด่นอยู่แล้วแม่นบ่
อืม
นี่ เก้านี่บานที่นี่ก็มีหกแม่นบ่ บานที่นี่อีกตัวหนึงที่ว่า
มันเป็น7กับ8
มันสิเป็นแปดแล้วก็คือสองไทยเด้เป็นแปดไทยกับสองไทยเด้ตัวหนึ่ง
กันเฮาตีไปแล้วมันก็หลายตัว
ก็ยังว่า
ตีไปแล้วมันก็หลายตัวถ่ายคลิปไว้อยู่แต่ว่ามันก็สิคือเป็น มันเป็น8กับ7มันเป็น8กับ7เนี่ยเห็นบ่0796มันว่าเนี่ย คันเบิ่งแล้ว0796มันว่า07คันหัวซักมาเป็น7เห็นบ่
แม่นครับ
0796เนี่ยให้เบิ่งว่าเป็นที่0796
มันก็มีเบิดอยู่ในตาราง
แม่น แม่น บัดนี้ คันเฮาเบิ่งกลับไปทางนี้ คันเฮาเบิ่งปีนท้องทางนี้แม่นบ่ ตัวนี้สิเป็น8คันเฮากลับหัวเบิ่งเป็น8ได้เนี่ย
ครับ
อัน0796กันบ่คันเฮาเบิ่งทางนี้เป็น8ไทยได้บัดเห็นบ่
ครับ
นี่ถอดหัวมาเป็น8ไทย ก็เลยตีไปเป็น8ไทย เนี่ยเฮาเบิ่งว่าเป็น8ไทยเห็นบ่เนี่ย
ครับ
ผู้ที่ตีเป็น2ก็เอาไป เราจะใช้ดุลพินิจเบิ่ง แต่สรุปแล้วก็คือ จับไว้ให้แล้วอยู่ในนี่แหละ จับไว้ให้แล้ว อยู่ในเลขซองเฮานะ
ค่ะอยู่ในซองเนาะค่ะเนาะเอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อพี่น้องค่ะ แนวทางนะคะ เลขซอง50,000นะคะ ที่พี่น้องรอคอยเลขตารางนะคะเนาะ
เอาไปจับเองวิ่นเอง
ค่ะ
อย่าลืมว่าแถวข้างบน
ครับ
ของเฮาอะ บ่มานำกันหรือสิมางวดนี้ก็บ่จักเพราะมันเป็นเลขดังเขาเจ้า
ครับ
2772เขาเจ้า2662มันก็เลขดังแต่ของปู่สายเขมรดับ หรือสิดับปู่ก็บ่ละจัก
อืมค่ะ
ครับ
แต่ว่าในความรู้สึกของปู่ถ้าสูตรตามที่คำนวณมา40กว่างวดเนี่ยของปู่มันสิบ่มานำกัน
ครับ
ค่ะ
ในคลิปเขาเคยมีเห็นกันอยู่แม่นบ่
ค่ะ
แต่ว่ามันถึงสิมาก็บ่ฮู้จักเพราะมันดับหลายโพด
ค่ะ
แต่ภายในที่ปู่ประกบคู่ให้ 13 ชุด ปู่มักอยู่แปดคู่ มักแค่ตัวที่วงกลมไว้คือ 02 06 07 46 47 96 97 68
ค่ะ
ที่ปู่เน้นอยู่ตอนนี้คือมีเท่านั้น
ครับ
เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ชัดเจนนะคะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ เอาค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบบุญขอบคุณนะคะ พระอาจารย์เด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะเนาะ
สาธุ เจริญพรกันผู้ติดตามเลขเงินห้าง หรือว่าช่องตารางสี่เหลี่ยมของปู่สายเขมร
ค่ะ
หรือที่ว่าสิเป็นเลขดับ แต่คันว่าปู่ว่าดับ ก็ให้พากันใช้ดุลพินิจ คันผู้มักก็อย่าดับนำปู่ เอาไปซื้อนำ
ครับ
อย่ามาเชื่อปู่ มันเป็นแค่หมึกและปลายปากกา คนหมุนอยู่บางกอก คนบอกอยู่กลางป่า เฮาก็ต้องใช้ดุลพินิจเบิ่งนำไดเนาะ
ครับ
ค่ะ
เฮาก็เฮ็ดหยังเฮาก็มีการลงทุน เอาที่ปู่จับไว้ให้ 13 ชุด หรือปู่วงกลมตัวใดหลายกว่าหมู่ พากันใช้ดุลพินิจเบิ่ง
ค่ะ
68 ปู่ก็วงกลมไว้ 68 เลขเด่นปู่ก็วงกลมไว้ เน้นลงที่ก็ 68 ปู่ก็วงกลมไว้ให้ นะ ปู่ก็วงกลมไว้ให้ 06 ปู่ก็วงกลมให้ เห็นบ่นี่ 07 ปู่ก็วงกลมแล้วนี่ เห็นบ่นี่ อยู่ในนี่ อย่าดุลพินิจเบิ่ง อ่ะ ท้ายนี้ก็เอฟซีแฟนช่องทั้งฉบาพารวย บ่าวกุ้งพารวย วิไลให้โชค สาวลาวพารวย ก็ให้พากันมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติทุกสิ่งทุกอย่าง กินอย่าให้บก จกอย่าให้ลง กินอย่าให้บกเกินหาด อย่าให้ขาดเกินวัง สัพพะกาลังให้มันเต็มคือเก่า ขอให้พากันสุขีสุขัง สตางค์มีใช้กันเยอะๆ ร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยรวยเบอร์ ลอตเตอรี่วันที่ 16 กรกฎาคม 65 สาธุ เจริญพรเด้อเฮงๆ
สาธุ
รวยๆ ปังๆ ยกช่องเลย
ครับ หลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากท่านพระอาจารย์สายเขมรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นเลขซองตาราง 50,000 นะครับ พี่น้องครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ ตัวที่เพิ่นหนักก็คือตัวที่เพิ่นวงกลมนะครับ เอฟซีเฮานะครับ ถ้ามักจะชอบก็จัดไป ถ้าขัดใจก็ผ่านนะครับ บ่เป็นหยัง ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับ เอาสุดท้ายนี้นะครับ ให้เอฟซีทุกท่าน อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ ให้โชคให้หมาน ประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคมนี้นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ